ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด ฮอทดอกและบาโลนี่
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมา อัดคลิป กับ ช่วยพี่อีกแล้วอย่างเมามันนะครับ อ่าเราอาจจะทำเป็นหลาย อี พี หน่อยนะครับ ว่าผมติดเกมนี้มากเกินไปแล้ว จนกดดาวไว้เลยแหละ วันนี้เราจะมาบอกว่าผลตื่นนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้างครับ อาจจะไม่มีบางอันนะครับ ผมลืม อ่ะไปะ go ผู้สร้างเกมครับ ให้เอาปุ่มแดง เอาปุ่มแดงในโทรศัพท์มาได้ไหมครับ ได้โปรด อ่ะไปะเราเข้าเรื่องกันดีกว่า มาจากเกาะแรกไปเกาะมารินฟอร์ดนะครับ ตั้มผมมาเลย ก็เกมนี้อัปเดตแบบรู้สึกดีมากเลยครับ อัปอัปเดตผลซูชิมานะครับ ผลกาวิตี้นั่นแหละครับ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะโหดขนาดไหน นะ ผมใช้ผลสายฟ้าตื่นอยู่ไง ไม่รู้ ไม่รู้ ว่ามันดีกว่าหรือเปล่า ไอ้ผลผลกาวิตี้นะครับ ไปก่อนดีกว่า ตามผมมา อยู่เกาะนี้ใช่ไหมครับ นี่ มันจะมีตรงนี้ด้วย เนี่ยมารินฟอร์ดนะครับ มาตรงนี้ครับ ตรงข้างๆเลยนะครับ ตรงบ้านนะคะ นี่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเผ่าบิงก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเลย แต่ผมจะเปลี่ยน มันวิ่งเร็วนะครับ เป็นเกมที่ดีมาก ที่สร้างเผ่าแบบกด ตามออกมานะครับ เห็นป้ายนี้ไหม เออ ช่างเถอะ เข้าตรงนี้นะครับ ไม่ต้อง set spawn นะครับ ไม่ต้องตีนะครับ ไม่ต้องตีหนวดขาวนะครับ ตามออกมาเลย นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เอ่อ เอา ผลเควก วี สอง นะครับ กี่บาทวะเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านร้อยล้านบาทนะครับ โหโคตรแพงเลยครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกผมก็ซื้อได้อยู่ ใครอยากได้ก็มาเอาที่นี่นะครับ ไปไปจุดต่อไปกัน เราจะว้าไปที่เรือกันนะครับ ปิง โอเคมาแล้วนะครับ ต่อไปเกาะต่อไป ไปเกาะไคยานุกันเลยนะครับ อาจจะช้าหน่อย เล่นในโทรศัพท์ Go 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 let's go ถึงไหมเนี่ย ลิ้นแม่งพันบ่อยมากเลยอ้อ แล้วมันต้องเกาะแหลกนะครับ แล้วก็ไปเลย ผมจะไม่ตัดเลยก็แล้วกัน บางครั้งก็จะตัดหน่อยนะ ผมเล่นในโทรศัพท์ผมไม่รู้ด้วยว่าเกาะไหนอยู่เกาะไหน ไม่เป็นไรเพื่อคนดูผมก็ไปได้ อย่า สายฟ้าตื่น เอากดไม่ได้ กดได้ มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย อู้ด้านหน้า เกาะมันอยู่ไหนวะ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไป กูกู มันจะอยู่หลังเกาะนะครับ ใช่ตรงนี้ไหมอ่ะ อุ้ยตรงนู้นครับอยู่ตรงนั้นตรงนั้น นี่ครับ ราคาเท่าไหร่เนี่ยหน่วย สิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านโอ้สิบล้านครับ โหก็แพงอยู่นะครับ เอ่อ ก็มันมันลดมาสักประมาณ แค่ล้านหนึ่งเองครับไม่ดี เอ่อประมาณห้าล้านครับลดมาห้าล้าน ก็ไม่รู้จะคุ้มยังไงดีอ่ะไม่เป็นไรหรอกครับ ต่อไปไม่ไม่มีแล้วนี่หว่า นอกจากผลสายฟ้านะครับผลสายฟ้า แบบให้ มันต้องหาตามต้นไม้นะครับ มันต้องหาตามต้นไม้นะครับตอนนั้นผมเจอเกาะ เกาะสุมผลน่ะ มันมันจะเหมือนผลสายฟ้าเลยนะครับแล้วก็มันจะมีแบบ ปึ๊บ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 เหมือน เหมือนผลเควก นะครับนั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบาย